สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องโอ้ยเสียงบ่ใครมีเมื่อวานนี้ อ่า นอนมืดมือเลยค่ะเพราะว่าใครสบายค่ะนะคะ มาจ้าแม่สิพามาเบิ่งว่าแม่เอ่อ ต้นไม้ของแม่ไปฮอดไสแล้วมันงามไปเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาเบิ่งกันเดี๋ยวกลับกล้องกันเด้อจ้า นี่จ้าต้นนี้แม่แยกออกมานะคะ แล้วมันก็มาใส่อ่านี่ค่ะ มาใส่ ไอ้เขาเรียกหยังก่อนค่ะ โหลแก้วหรือว่ากวดแก้วนี่แหละค่ะ ที่ว่าแม่ เอ่อเจ้านายเพิ่นกินนั่นนั่นออกไปแล้วแม่ก็เลยบ่ เอาทิ่มจ้ะแม่ก็เลยเอามาใส่ไอ้ ชำต้นไม้นะคะนี่ค่ะลองเบิ่งนะคะ ก็รู้สึกว่า ซื่นอยู่เด้จ้ะบ่บ่เน่าเด้อจ้ะนี่ค่ะ เอามาสองอย่างเอามาซ้ำไว้ในนี่ถ้าเกิดรากแล้วจั่งสิเอาไปใส่กระถางนะคะเนาะ นี่มันยังแม่ยังบ่ทันได้ถอนเบิ่งอยู่จ้ะว่ามันสิออกรากบ่เด้อจ้ะแต่ว่ารู้สึกว่าซื่นอยู่จ้ะ ส่วนตัวนี้นี่ แม่บ่จักซื้อค่ะซื้อซื้อนำน้องเพิ่นมาอยู่ร้าน ที่บ่ไกลจากบ้านแม่ดอกจ้ะร้านขายต้นไม้นะคะ อันนี้นี่ของแม่จ้ะ ต้นแม่อ่าต้นใหญ่มัน ตายค่ะพี่น้องแม่ก็เลย เห็นแบบน้อยๆอยู่จ้ะแม่ก็เลยเอามาซ้ำใส่ต้น กระถางไว้จ้ะเพิ่นเพิ่นใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องนี่ค่ะก็เลยเลี้ยงเอาจ้ะนะคะนี่คือของแม่นะคะต้นใหญ่มันก็งามอยู่จ้ะ เพราะตอนนั้น ต้นไม้ด่างอิหยังสิแบบกำลังดังไหมจ้ะก็ซื้อจ้ะพี่น้องนะคะ อันนี้เขาเรียกออมเนาะค่ะเนาะนี่ออมค่ะเบิ่งดูค่ะจากต่ำๆค่ะ ตอนนี้สูงแล้วค่ะเราจะมาตัดเลยค่ะตัดใบเขียวๆออกนะคะมันก็สิได้งามนี่บ่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้นี่น้องเพิ่นแถมให้ค่ะแม่ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่างามจ้ะมันเปมันแต้มเป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็สิพันธุ์ของพันธุ์ออมนะเนาะ ถ้าลักษณะนี้เหมือนเหมือนต้นไม้พันธุ์ออมนะคะอันนี้ก็ออมค่ะแต่ว่าออมคนละแบบนะคะ นี่ค่ะออมเงินออมทองอย่างเพิ่นนั่นล่ะจ้ะนี่จ้ะนี่ก็งามนะคะเนาะ นี่ค่ะไปค่ะมาฟังทางนี้ค่ะ ส่วนฟังทางนี้ก็ นี่อันนี้เพิ่นก็แถมนะคะน้องเพิ่นแถมให้นะคะซื้อต้นไม้นะเพิ่นดูหลายเพิ่นก็เลยแถมให้ คล้ายๆของแม่ต้นนั่นอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะคล้ายๆกันอยู่เด้เนาะจังบ่แม่บ่รู้จักซื้อค่ะ อันนี้แม่จังซื้อจ้ะอันนี้ ซื้อแปดสิบบาทมาเลยค่ะต้นนี้นะคะนี่ค่ะ งามจ้ะนะคะ สีงามมันออกแดงๆนะคะบ่รู้จักหยังหรอกค่ะ จำบ่ได้ค่ะ ส่วนต้นนี้แม่ก็เลี้ยงโดนแล้วล่ะค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะที่แม่แยกเอาไปหน่อหน่อยมันเอาไป ซ้ำนั่นนะคะ มาทางนี้ก็อาจจะเป็นสาวน้อยปะแป้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก น้องเพิ่นน่ะนะคะนี่กระถางนี้นะคะมามาใหม่นี่นะคะยังงามแต่พี่น้องเอามาไว้ ไว้นี่ก็รู้สึกว่า ร่มรื่นดีค่ะคันมีต้นไม้เนาะค่ะนี่ก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ พันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ คนละแบบกันนะคะ อันนั้นใบ หรือว่าคนละแบบกัน หรือว่าคนละชื่อโอ๊ยบอกแม่ได้ได้จ้ะงงๆค่ะ ส่วนอันนี้บ่รู้จักชื่อค่ะนี่กำลังยืดค่ะกำลังถอดยอดค่ะ นะคะก็งามค่ะพี่น้อง อันนี้แก้วกาญจนานี่จำได้ตลอดเลยค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้แม่ก็บ่รู้คือกันค่ะ นี่ก็เริ่มงามนะคะ เริ่มงาทั้งนี้อาจจะเริ่มเฒ่าแล้วนะคะนี่อาจเฒ่าแล้วค่ะแม่อาจจะตัดออกซ้ำนะคะ ให้นอนหน่อยหน่อยยอดหน่อยมันแตงแท่งขึ้นมาสิได้สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งอีก ว่าแม่ ไอ้ต้นไม้ที่แม่เพาะไปฮอดไสแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาแต่บ้านน้องแล้วค่ะน่าจะเป็นหมากนะคะหมาก หมากหน่อยนะคะ นี่ค่ะข้างล่างค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะต้นแสงเทียนแม่นะคะก็เริ่มงามแล้วพี่น้องเห็นบ่ค่ะเนี่ย อีกจักน้อยนี่ ก็สิเป็นดอกค่ะทางข้างในนั่นเป็นนั่น เอ่อ อิหยังก็ค่ะ ดาวกระจายนะคะนี่ค่ะ ดาวกระจายกับดาวเรืองค่ะแม่เอามาเหน็บนะคะลองเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เอาดาวเรืองมา ลองเบิ่งค่ะย่างต้นย่างต้นมันย่างกับหญ้าค่ะ ส่วนหญ้าก็ขึ้นอีกแล้วจ้ะพี่น้องก็สิได้ ไปกิมหญ้าอีกแล้วจ้ะแม่ก็ ปลูกยาวไปฮอดพู้นเลยเลยค่ะแม่เคยลงคลิปแต่ว่าตอนนี้ ต้นไม้ดอกไม้แม่เริ่มยาวเริ่มงามแล้วเด้อจ้านั่นน่ะเห็นบ่ค่ะ พุ่นนะคะโทรศัพท์แม่เป็นอิหยังก็บ่รู้ค่ะเดี๋ยวกับ เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดไหมค่ะ เนี่ยค่ะเป็นวูบๆวาบๆเป็นแบบ จั่งใดบุจ้ะนะคะนั่นค่ะยาวฮอดพู้นเลยนะคะ อีกจักหน่อยนี่ก็สิออกดอกนะคะก็สิงามนะคะแม่ก็บ่รู้ว่ามันสิมีสีชมพูบ่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแม่เก็บรวมกันค่ะ ก็มีม่วงกับชมพูนั่นแหละค่ะมีสองอย่างค่ะ นี่ค่ะทางนี้ก็งามค่ะพี่น้องกำลังงามค่ะแม่ย้ายเอาต้นมะขามมาไว้แดดนี่ค่ะ มาไว้มุมนี้เบิ่งดูค่ะแตกเต็มเลยค่ะยอดมันนะคะเพราะเขามักแสงแดดค่ะนะคะมะขามเขาทนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พอได้เก็บใส่ ต้มใส่แกงอยู่เด้จ้ะนี่ค่ะ ก็เริ่มงามแล้วจ้ะนี่เริ่มถอดยอดใหม่แล้วจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ ต้นวาสนาต้นวาสนาก็ถอดยอดนะคะมาอยู่นี่งามนะคะพี่น้องนี่ วาสนาแม่พันด่างค่ะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาร้อยยี่สิบบาทพุ่นเด้ค่ะได้สองปีเลยค่ะนี่สองปีได้ซ้ำนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็งามนะคะส่วนหมากแม่เอาไปคือหักเนาะทางนั้น นี่ค่ะต้นหมากแม่นะคะ ก็รู้สึกว่าเอา ใบคือหักนะคะ อะไรจ้ะ เดี๋ยวแม่พาไปเบื้องหลังบ้านจ้ะพี่น้องไป มานี่แม่ก็เอามาแอบมาไว้นี่ค่ะต้น เอ่อ เขาเรียกว่าอิหยังบุ นี่นะคะ แต่ว่าก็งามอยู่จ้ะ บ่มีใบเขียวเลยค่ะ นี่ค่ะ งามคักค่ะ นี่ค่ะ โทรศัพท์แม่วูบอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววูบๆเดี๋ยววาบๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ก็เอามาไว้นี่นะคะ เป็นใบซอยๆเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ เป็นซอยๆแม่ นี่ค่ะ แม่เอามาย้ายออกมาจากหน้าบ้านนี่ค่ะ เอามาไว้มุมนี้ค่ะนะคะ นี่ ทางนี้ก็มีแบบเอามาปักนั่นแหละค่ะ เอาหัวออกมาปักก็เริ่มยาวแล้วค่ะ เริ่มมีใบหลายยาวออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หว่านสี่ทิศแม่นะคะ สี่น่าจะได้สามสี่ปีแล้วนะคะ ขยายได้ซ้ำนี้นะคะ ที่ปลูก ที่ปลูกมานะคะ ซื้อมานะคะ อันเนี้ยก็เริ่มแท่งยาวขึ้นมาแล้วค่ะ สิได้เห็นดอกแล้วค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ มีหัวเดียวนี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ ออกดอกให้แม่เบิ่งนะคะ ส่วนสี่หัวที่เคยออกดอกนั้นบ่มีวี่แววดอกค่ะ นะคะ แท่งใบก็ยังบ่ทันแท่งอยู่ค่ะ สองหัวนั่นนะคะ ก็คิดว่าต้องให้ให้รอดนะคะ เพราะว่าเขาเสียดายนะคะ เขาเคยออกดอกนะคะ หัวเขาใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกหน่อยนี้ก็สิบานแล้วแม่ก็สิเอาไปไว้หน้าบ้านนะคะนี่ สีงามนะคะพี่น้อง แต่ว่าคงดอกบ่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเบิ่งดูค่ะ อาจจะบ่มี อาจจะบ่ถึงสี่ สี่ดอกนะคะ ตามที่กิ่งว่านสี่ทิศก็สิมีสี่ดอกค่ะ ใน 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 ไอเนี่ยกิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาจะบานออกมามีสี่ สี่ดอก แล้วก็เรียกมีฉายาว่าบานสี่ทิศนะคะ เอาละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมานี่ก็ยาวเติบแล้วค่ะ แล้วก็มานี่ค่ะ มาส่วนนี้ก็บานชื่นแม่นะคะ ก็เริ่มติดแล้วค่ะ อีกน้อยก็สิบานก็สิงามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วนผักขาที่เอามาปลูกก็ติดแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ติดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดแล้ว ถอดยอดแล้ว แต่ว่าดินมันเป็นดินทรายค่ะนี่นะคะ เป็นแดงๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ แม่ก็เอา อ่า หยังก็หวาน เอียง เอียงก็ค่ะ ซื้อเพิ่นนี่ค่ะ นะคะ เนี่ย เอามาเหน็บข้างนี้นะคะ พร้อมกับต้นดาวเรืองค่ะพี่น้องนะคะ ดาวเรืองเฮาก็สดชื่นดีค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อีกหน่อยมันก็ เอ่อ ติดแล้วก็สิมีดอกไม้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ติดแล้วค่ะ แทงยอด อืม แทงยอดขึ้นมาสูงแล้วนะคะ จะได้เป็นพุ่มนะคะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ค่อยดูด เอ่อพวกสารให้เฮานะคะเนาะต้นไม้ ทางนี้ก็กำลังงามจ้ะพี่น้องนี่ แม่คิดอยาก ปลูกข้าวโพดอยู่จ้ะลองเบิ่งว่ามันสิเป็นฝักให้แม่กินบ่ <laughs> ส่วนบักถั่วแม่ก็ยาวยืดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วจ้ะพี่น้องยืดขึ้นมานิดเดียวแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ เนี่ย อันเอาเอามือนั่นเอาเอาปุ๋ยมาใส่นะคะอันละเม็ดสองเม็ดมึงดูตายไปค่ะโอ้ยมันเปียค่ะมันเป็นดินทรายบ่เป็นแต่ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ก็คงจะไปซื้อดินมาใส่อย่างเดียวค่ะใส่บ่ได้หรอกค่ะ แม่คิดว่าสิ เอาปุ๋ยอัน หยอดเพิ่นให้เพิ่นได้อัน อ่าใหญ่แหน่จักหน่อยนี่แหมค่ะนั่นล่ะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ส่วนนี้มานี่ค่ะอันนี้นี่ต้นชวนชมนี่มันเป็นออกม่วงเด้อพี่น้อง แล้วแม่ค้าเพิ่นบอกว่า มันเป็นแบบยาวแม่ค่ะแม่เคยถ่ายคลิปไปโดนแล้วล่ะค่ะ มันยาวแล้วบัดนี้แม่ค้าเพิ่นเลยแนะนำว่าบ่ต้องปล่อยให้ยาวเบิดดอกให้ตัดว่าซั่น พอแม่ตัดแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะนี้สิเป็นดอกให้แม่ชมบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง เออดอกเพิ่นงามงามเด้แล้วแม่ก็เสียดายอยู่เด้จ้ะแต่ว่า ลองเบิ่งนะคะเพิ่นบอกให้ตัดบ่เป็นหยังนะคะเนาะว่าตายเพิ่นว่าประเดี๋ยวก็สิออกมาแล้วดอกมันก็สิอยู่อยู่ตรงนี้ค่ะสิบ่ได้เหี่ยวเพิ่นว่า นะคะความเสียดายของเราเราก็บ่อยากตัดอยากเอาไม้ค้ำไว้แต่มันยาวอีหลีเด้อค่ะยาวแล้วเพิ่นบ่ออกดอกนะคะเพิ่นบอกว่ามันบ่ออกค่ะถ้าสมมุติบ่ตัดมันก็สิบ่ออกก็สิบ่มีดอกให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ปันสิซื้อแม่ซื้อมาจากแม่ค้าเป็นกิ่งเนาะเพิ่นตัดกิ่งชำบ่แม่นเม็ดเด้ค่ะ เพิ่นออกดอกอยู่จ้ะ ก็จักว่าแม่สิฟังผู้ใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละจ้ะเอามึงหอยไก่ดำแม่อืมสงสัยหล่อนสิงามดำหล่อนมักนะคะมุมนี้ ต้นสูงขึ้นหลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ มาก็มาฟังนี่ตอนส่วนนี้บ่ทันได้ถอนออกไปค่ะว่า สิเอาไปใส่ใส่นะคะอาจสิปล่อยไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าแม่ก็เสียบไปหลายแล้วจ้ะ อาจสิปล่อยไว้นี่เลยค่ะนะคะ ปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าแม่เอาไปเสียบ อ้อมหลายหลายแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าขึ้นดีก็คือนี่แหละค่ะ ไอ้ดาวกระจายนี่แหละค่ะ นะคะ ว่านหมูมัวไว้ก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง ขึ้นดีให้อันนี้ผักใส่ขี้นกด้วยจ้ะเนี่ย แห่เอาในมันมาแล้วก็มาเหน็บไว้ค่ะนี่กำลังเท้านะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กินนะคะ นี่ มีซุปหน่อไม้ก็ไปเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้ไว้เข้ากันคักค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนดอกแก้วแม่ บานเรียบร้อยแล้วจ้า เห็นบ่จ้า กลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่สิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อ ถ้ามันเป็นดอกนะคะ แล้วแม่สิคงบ่ได้ถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ เพราะว่าถ่ายแต่แนวเดียวแล้วก็สิเบื่อค่ะ ย้านบ่มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วคลิปต่อไปเราจะเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามแม่เข้ามารับชมคลิปแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ